Okay. Yeah.
ครับนะฮะอารมณ์หวาดกลัวนะครับ ในมุมใดล่ะที่จะให้เห็นนะครับในมุมหนึ่งมุมใดถ้าหนังผีต้อง หวาดกลัว สยดสยองอันนี้ได้สยดสยอง แล้วก็ความหวาดกลัวผมยังมองไม่เท่าไหร่แต่การแก้ปัญหาในเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความ ซาบซึ้งมันไม่มีความซาบซึ้งในหนังเลย มันไม่มีความซาบซึ้งในหนัง มันก็จะมีความให้เห็นว่าการห่วง การห่วงน้อง มันทำให้ไม่น่าไม่น่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งก็คือรู้สึกว่าเรามองว่า ตัวละครมันเยอะในบ้านเดียวเช่นผู้ชายสาม นะครับมันก็ทำให้รู้สึกว่า มันน่าจะปลอดภัยอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่โจรนะมันสู้กับผีนะ นะก็พยายามนั้นก็พยายามให้เห็น อีกหนึ่งก็จะทำให้คน ลุ้นไปแล้วก็เหมือนกับว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็จะมีฉากมุมหนึ่งที่ทำให้เรา อยากรู้ว่าผู้กำกับเขาจะทำให้เห็นอย่างไร ถ้าเป็นสัปเหร่อก็คือ ในโลกของวิญญาณเนี่ยมันทำให้เป็นแบบใหม่ที่น่าตรึงตาตรึงใจ หนังเรื่องนี้ก็จะทำให้เห็นมิติหนึ่ง ให้เห็นว่าเออหมอผีก็มีความเก่งนะ <laughs> แต่ตายอะนะครับ หมอผีก็ไม่มีเสกเป่านะครับมี มีเป็น เหมือนน้ำผึ้งใช่ไหมไปแตะนะครับ นะแต่เสียดายอุตส่าห์หายตัวได้นะเนี่ยหมอผีอุตส่าห์สามารถคุมแล้วก็ให้หายตัวได้ทั้งหมด นะในการเข้ามิติแต่ไม่น่าเชื่อครับ ทั้งหมอผีก็ตายครับถูกไม้เสียบตายเลยหายหายตัวไม่ทัน หมอผีกระโดดไม่ทัน นะส่วนคนอื่นๆอยู่ข้างหลังกระบะก็ กระเด็นกระดอนไป นี่คือสิ่งที่เห็นในหนังนะครับ ชอบเรื่องตื่นเต้น การคาดการณ์ ก็น่าตื่นเต้นนะครับ ความกลัวความกลัวเนี่ย ดูที่ความลึกลับ สภาพ ที่เขาทำเนี่ยมันดูลึกลับดีนะ ฉากต่างๆมันดูลึกลับดี ในต้นไม้ใหญ่ๆนะโอ้มันจินตนาการ ไปได้นะครับถือว่าโอเคนะนะฮะถือว่าโอเคนะ สรุปรวมทั้งหมดในเรื่องนี้นะครับ ถ้าพูดเรื่องหนังผีก็คือมันแหวกแนว มันทำให้เรา คาดการคาดไม่ถึงอยู่หลายจุด นะผมก็ให้ถ้าเต็มสิบในความ พยายามที่จะ present ให้เห็นความ ดิบความเถื่อนความน่ากลัวเนี่ยผมก็ให้แปดนะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมได้ พยายามจินตนาการไปมากไปก็ได้ว่า หรือจะเจออย่างนั้นอย่างนี้มันก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายนะครับ ขาดสีสันของหนังมันสีสันของหนังที่จะทำให้เข้ามาแล้วซาบซึ้งใจมันแน่นอนมันไม่ค่อยมี มันทำให้เรารู้สึกว่าเข้าร่วมกับความรู้สึก ความอิ่มเอิบความอะไรมามันไม่ค่อยมีนะครับ มันคล้ายๆว่ามันสิ้นสุดเป็นเอกเทศของแต่ละเรื่องของแต่อารมณ์ไป จะให้ความซาบซึ้งในความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกมันก็ไม่ค่อยมี นะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องที่มัน ไม่ตรึงใจ อะไรมากในการออกมา มันไม่พูดถึงเสียงเพลงก็ไม่ได้มีประโยชน์ในหนังเป็นเพลงเก่าๆนะครับที่เปิดมานะครับนอกนั้นก็ดนตรีอะไรมันไม่มันไม่ได้ดึงในส่วนอื่นมามีอิทธิพลกับหนังด้วยมันไม่ได้ตรึงส่วนอื่นมามีอิทธิพลในหนังด้วยเช่น เพลงอะไรทำนองนี้ที่มันออกมาแล้วมันสามารถตรึงตราตรึงใจ ก็บอกว่าณเดชน์กู้หนังเรื่องนี้ให้พูดถึงได้ นะครับในมุมมองนี้นะนะครับนี่คือสิ่งที่นะได้เข้าไปดูนะครับ ในมุมมองของถ้าใครชอบความตื่นเต้นความแหวกแนวก็พอได้นะในเรื่องนี้นะนะครับแต่ว่า คนดูจบมาแล้วมันไม่มันไม่ตรึงใจบอกนะครับ ส่วน ในการที่ จะนำคนดูเข้าไปสู่ในภวังค์ในเรื่องหนึ่งที่พยายามตอนนั้นที่จะเอาน้องเนี่ย น้องแย้มไปหาหมอนี่ยังไกลเลย ผมถึงบอกว่าถ้ามันไกลกันไหนนี้เอารถดีๆก็ได้นะก็ไม่คิดว่าจะเอารถนี้เอาไว้เพื่อให้ ให้ต้นไม้มันทะลุทิ้งใช่ไหม มิตินั้นก็โอเคนะทำได้น่ากลัวทีเดียวในการขับรถ จินตนาการไปว่าต้องเจออย่างนี้อาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนที่เห็นน่าจะ คือการอธิบายว่าไอ้ตัวตัวเนี้ย มันได้สิงร่างคนเหล่านี้แล้วก็ตายไปหมดแล้วเนี่ย มากมายทีเดียว ก็ทำให้เห็นอิทธิฤทธิ์ของผีตัวนี้นะครับร้ายแรงมากสามารถสามารถ แปลงร่างได้สามารถ แปลงเป็นคนอื่นได้ แปลงเป็นคนในครอบครัวตัวเองได้ นะครับให้เห็นฤทธิ์ของมันนะครับ เราก็นึกว่าตอนพระเอก ไปเจอนะครับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง นะครับ และแก้ปัญหาสถานการณ์ได้ นะครับ เราก็นึกว่าตัวบอสเนี่ยถูกยิงด้วยกระสุนลงอาคมตายหมดแล้ว นึกว่ามันจบ อาจจะเป็นเพราะว่า จะทำเป็นเรื่องถัดไปหรือเปล่า กลายเป็นว่าไม่จบครับ มันเป็นเรื่องเหนือความคาดหวังของคนดูนึกว่าบอสจบแล้วนะครับกลายเป็นว่า ในที่สุดแล้วแย้มก็ต้องตายอยู่ดี เป็นศพจนได้ แล้วก็จะทอดทิ้งไปวิธีหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันพยายามเกี่ยวเนื่องกันนิดนึงนะครับก็คือ เพื่อจะแก้ปัญหาของน้องแย้มเนี่ยนะครับก็คือ ผีมันชอบ ร่างน้องแย้มเพราะว่า สมบูรณ์ เขาเรียกว่าอะไรนะสมบูรณ์บริบูรณ์ นะครับพระเอกก็ตัดสินใจในการแก้ปัญหาก็คือเอามีดเนี่ย แทงแขน น้องแย้มนะเพื่อเห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ได้ดีอะไรหรอกนะครับ ก็นึกว่ามันจะจบแล้ว นึกว่ามันออกไปแล้วนึกว่ามันตายไปแล้วกลับมาโผล่ <laughs> ตอนท้ายนะทำให้งงกันเอออะไรกันวะเนี่ยอ๋อเพื่อจะให้เห็นว่ามันกำลังออกไป นึกว่ามันตายไปแล้วนั้นตัวตายคือตัวอะไรล่ะ แล้วพระเอกจะไปยิงตัวตัวนั้นทำไมสองนัด ทั้งที่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัว อ่าตัวแม่มันไม่ใช่บอส ในหนังเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็เลยมีงงนิดหนึ่งในตอนหลังนะครับว่าอ้าวยังไม่ตายหรอ <laughs> ผมตอนนั้นผมนึกว่า อ่า ไอตัวตัวเด่นผู้หญิงเนี่ยกำลังฝันอยู่ นะครับว่ากำลังฝันเห็นน้องเขากำลัง เหมือนกำลังจะเปลี่ยนร่าง แบบนี้นะฮะเหมือนกำลังจะเปลี่ยนร่างนะครับ กลายเป็นว่าอ้าวเป็นของจริงเว้ยเป็นของจริงว่ามันออกจากร่างแล้วก็ในที่สุดก็ตายในลักษณะเดียวกันอย่างสยดสยองเหมือนเดิมนะครับนี่คือสิ่งที่นะได้ไปเห็นมาเนาะ ในมุมมองใครที่อยากเห็นความตื่นเต้นในแบบนี้ก็โอเคนะครับดูได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่นะครับ ได้ไปดูมานะครับใครที่ชอบหนังไทยครับก็ไปสนับสนุนได้ครับผมนะครับ โอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ